So you remember we lost the time. See you remember all on my side. It's just the only one what I should treasure for you.
โอเคครับใครที่อยากทำบั๊กตามคลิปที่ผมให้ดูไปตอนแรกนะครับทำตามผมเลยนะครับคลิปนี้รีบมากเลยนะ โอเคนะครับอย่างแรกนะครับให้เราเลือก Assassin Skill 3นะไม่รู้อัปเดตไหมนะน่าจะไม่เกี่ยวหรอกคือ โอเคครับอย่างแรกนะทดสอบก่อนนะครับว่าเห็นไหมพอกด skill ของ Assassin Skill 3ใช่ไหมครับ กดเสร็จปุ๊บแล้วกดโจมตีมันจะใหญ่ขึ้นใช่ไหมแต่ใหญ่ขึ้นแค่นิดเดียวนะครับหลังจากนั้นก็เล็กเหมือนเดิม วิธีการทำบั๊กนี้ครับง่ายๆครับก็คือไปด่านบอสลัดนะครับแต่ว่าใครจะ craft อะไรไปหรือไม่ craft ไม่เกี่ยวนะครับคือแค่ craft บอสได้ก็พอนะครับ ผมหยิบมันพับเรือทันจะได้เร็วๆคือจะใช้มือเปล่าต่อยบอสจนตายครับเพื่อทำบั๊กนี้ก็ทำได้นะครับก็คือไม่เสียอะไรเลย ผมฆ่ามันพันไปจะได้เร็วกว่านะครับโอเค วิธีการทำก็คือเวลาฆ่าบอสเสร็จนะครับคือให้กด stop แล้วกดออกทันทีนะครับอย่าให้ประตู warp หรือว่าประตูมิติมาเอ้ยอย่าให้ประตู warp หรือว่ากล่องมาทันนะครับ นี่ครับเอาไม่ตาย เดี๋ยวนะทำใหม่ก่อนแป๊บ ทำใหม่แป๊บ นี่ครับ4 คูณ 100เลย ผมอาจจะไม่ค่อยได้เล่นอะไรสักเท่าไหร่นะครับตัวไหนช่วงนี้แต่ว่าตาม Soul Knight อยู่นะไงแต่ว่าไม่ค่อยได้เล่นละ โอเควิ่ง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 คลิปนี้เร็ว โอเค แล้วก็ชาร์จ ครับย้ายกล่องกับประตูวาร์ปมีนะครับย้ายผูกมาเนี่ยแต่นิดเดียวเลยนะครับ ย้ายผูกมานะครับถ้าใครทำไม่ได้ก็คือเป็นเหมือนเมื่อกี้นะครับส่วนถ้าใครทำได้จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวหยิบทดสอบนี่ครับมันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับเดี๋ยวคือมันจะใหญ่อย่างนี้ใช่ไหมคือกด skill แล้วใช้งานมันจะใหญ่มันจะไม่เล็กลงเลย นี่จะใหญ่เรื่อยๆ วิธีการทำนะก็คือกด skill ของตัว Assassin เนี่ยแล้วก็กดโจมตี มันจะแบบว่ามันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆประมาณนี้นะครับ ผมจะทำให้ดูเลยนะครับในด่านเอ้ยออกกดผิด นี่ครับ แล้วก็มาในด่านนี้เลยครับ ด่านที่ผมเล่นค้างไว้อยู่นะครับ นี่ครับ คือตอนแรกทุบเบาๆใช่ไหมครับ แต่พอกด skill ปุ๊บแล้วทุบมาโคตรใหญ่เลย เห็นไหมใหญ่โคตรใหญ่อะแบบใหญ่โคตรอะ นี่ครับ ทุบทุบทุบเห็นไหมเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้ว ใหญ่ขึ้นอีก เดี๋ยวรอ skill รี skill รีใหญ่โคตรๆนะตอนนี้ คือทุบทีเดียวก็มันก็ตายแล้วเบื่อแล้ว คือ damage มันที่จริงมัน9ล้านก็เป็นแบบว่าเยอะมากนะที่จริงอ่ะแต่ว่าเราต้องกดแบบว่าใช้ skill เยอะๆนะถึง damage จะเยอะขนาดนั้น คือเราตั้งทิ้งฟาร์มทั้งวันแบบว่าของน่าจะฟูน่าดูนะครับผมบอกเลย แต่ใครที่คิดอยากทำตามผมก็ลองทำได้นะครับแต่ฟาร์มเลยโดยเฉพาะนะครับมันไม่ได้เบียดเบียนใคร แล้วก็ ถ้าเล่นหมดธรรมดาเล่นได้นะครับ แต่ว่าประตูถ้าข้ามบอสเสร็จประตู warp จะไม่โผล่นะครับ ผมบอกไว้ก่อน ก็คือจะต้องออกเกมแบบว่าปิดเกมเข้าใหม่เลยนะครับ ถึงจะหายนะครับ bug นี้ โอเคครับ bug นี้ไม่อยู่ตลอดกาลนะครับ มันจะอยู่ก็ต่อเมื่อ เปิดเกมอยู่ แล้วก็ไอ ด่านบอสที่เราฆ่าบอสไปแล้วกดออกเมื่อกี้ครับจะต้องอยู่นะครับ ถ้าหายไปก็คือ bug จะไม่มีนะครับ ก็คือแบบว่าถ้าปิดเกมหรือว่าไอ้ด่านบอสลัดเมื่อกี้หายไปก็คือจะไม่มี bug นี้นะครับ โอเคครับวันนี้ก็มีแค่นี้อาจจะไม่ค่อยเข้าใจสักหน่อยเพราะว่าผมรีบนะ โอเคไปละบ๊ายบายเอ้ยเดี๋ยวผมให้ดูดีกว่าว่ามันเป็นยังไง ดูนะครับ นี่ครับนี่ damage ตอนนี้ก็5,100นะครับ5,100เดี๋ยวผมเริ่มเพิ่ม damage กันนี่เพิ่ม damage กลายเป็น7,000ละ เพิ่มอีกเพิ่มอีก ตอนนี้ก็11,000ละ โอเคคลิปก็5 นาทีพอดีนะครับก็ไปละบ๊ายบาย